สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาต่อกันเลยนะครับ อี พี สองขีดสอง นะครับ ก็จะเป็น ยู ไอ ในส่วนของ Forgot Password นะครับ มาดูกันนะครับ ก็ในส่วนของ Forgot Password เนี่ย ก็จะมีพิมพ์ให้ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็กด Send Password นะครับ แล้วก็มีปุ่มที่ back ได้นะครับ ตัว Title เนี่ยเป็น Forget Forgot Password นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว App Bar ในส่วนของ Scaffold นะครับ เดี๋ยวมาใส่ widget กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว App Bar นะครับ ตัว App Bar ของ Scaffold ก็จะมีปุ่ม Back ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Text Field นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Raised Button นะครับ ทั้งหมดนี้โครงมันก็จะเป็นตัว Scaffold นะครับ O L D นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนโค้ดกันเลยนะครับ ก็หลังจากดาวน์โหลด source code นะครับ ดาวน์โหลดได้จากตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัว source code เนี่ยอาจจะมีตัวไฟล์ขึ้นมานะครับ เราอาจจะลองลบแล้วก็ลองเขียนตามดูนะครับ จะได้ฝึกให้เขียนได้คล่องๆนะครับ ก็คลิกขวาที่สกรีนนะครับ ตัว new file นะครับ เป็น อี พี สองสอง สองสองสอง นะครับ page dot dart นะครับ จากนั้นเราก็ import material นะครับ copy มาจาก main ได้นะครับ นะครับ งั้นก็พิมพ์คำว่า stf นะครับ stateful widget นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเดียวกับชื่อไฟล์นะครับ สอง page นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเรามาที่ตัว main นะครับ เพื่อสร้างปุ่มให้ลิงก์ไปที่เพจที่เราสร้างขึ้นนะครับ ก็มาที่นี่นะครับ copy บรรทัดนี้ได้เลยนะครับ อี พี สองสองสอง ก็เป็น forgot password นะครับ password นะครับ ปุ่มมาแล้วนะครับ ปุ่มมาแล้ว แต่ว่าคลิกเข้าไปอาจจะยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะเรายังไม่ได้เขียน scaffold เราต้องลิงก์ไปที่ อี พี สองสอง page นะครับ ไม่ใช่ login นะครับ สองสองสอง นะครับ คลิกที่ตรงนี้ คลิกคลิกนะครับ โอ้ เราอาจจะตั้งตรงนี้ผิดครับ อี พี สองสองสอง page นะครับ อี พี สองสองสอง page ชื่อคลาสอาจจะผิดนะครับ อี พี สอง ขาดไปตัวหนึ่งนะครับ แก้ที่สาม แก้หลายจุดนะครับ ที่มีสองสอง แก้เป็นสองสองหมดเลยนะครับ ทั้งหมดสี่จุดนะครับ ตรงนี้จุดนะครับ ห้าจุดนะครับ พิมพ์ผิดนะครับ ตรงนี้ สองสองสอง เราสามารถที่จะ import ได้แล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น dot dot นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวบางคนเปิดแล้วเปลี่ยนชื่อไฟล์หรือว่าชื่อโปรเจกต์เนี่ยจะเปิดตรงนี้ไม่ได้นะครับ เป็น dot dot นะครับ อ่า dot ตัวเดียวนะครับ เพราะตัวนี้มาจาก main นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่เรากลับไปที่ สองสอง นะครับ อ่า เรา back ตรงนี้ก่อนนะครับ ไปที่ สองสอง เนี่ยมันไม่มีอะไรนะครับ จากนั้นเรา implement ในส่วนของ Scaffold นะครับ Scaffold ก็เหมือนเดิมนะครับ มีในส่วนของ App Bar นะครับ ถ้าผมกด Control Space เครื่องผมช้า ตรงนี้ก็จะช้านะครับ Title นะครับ Text นะครับ อี พี สองสองขีดสอง นะครับ ในส่วนของ Forgot Password นะครับ ระหว่างรอเราพิมพ์ไปเลยนะครับ ในส่วนของ body นะครับ body นะครับ ใน body เราก็จะมีในส่วนของที่เป็น เราจะใช้อะไรดีนะ สามารถใช้คอลัมน์หรือ list view ก็ได้นะครับ ตรงนี้เราจะลองใช้คอลัมน์ดูแล้วกันนะครับ M N นะครับ คอลัมน์เป็น multiple child widget มีลูกได้หลายตัวนะครับ ดังนั้นพิมพ์คำว่า children นะครับ ครับ หลังจากนั้นก็กด enter แล้วก็กด enter อีกทีนะครับ คราวนี้เราก็ใส่ตัวตัว text field ได้แล้วครับ text field text field ก็มี decoration นะครับ input decoration นะครับ เครื่องผมวันนี้ช้ามากเลยนะครับ ทำให้แบบอัดวิดีโอแล้วก็ต้องรอนะ ก็เป็นในส่วนของ label text นะครับ label text ก็เป็นใส่ text ได้เลยนะครับ ก็เป็นส่วนของตัว อีเมลนะครับ แล้วก็ hint text นะครับ นี้เราก็จะใส่เป็นจริงๆตัว Flutter เองเนี่ยใส่เป็น double quote สองตัว double quote หรือ single quote ก็ได้นะครับ ต่างกันตรงที่ว่าถ้า double quote เนี่ยเราสามารถใส่ single quote ข้างในได้นะครับ แต่ว่า single quote เนี่ยก็สามารถใส่ตัว double quote ข้างในได้เหมือนกันนะครับ field field email to register before นะครับ hint text เป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เป็น Icon แล้วกันนะครับ Icon icon dot email มีไหมครับ อีเมลนะครับ มีนะครับ แต่ Icon ข้างหน้าเนี่ยไม่มี เพราะว่าจริงๆเราลืมตัว คอมมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราต้องใส่ในส่วนของตัวแปรด้วยนะครับ ที่เรียกว่า text input controller นะครับ เพื่อที่จะวันข้างหน้าจะรับค่ามาจากตัวอีเมลนะครับ input controller นะครับ ไม่ใช่นะครับ โทษทีนะ text input text edit นะครับ โทษทีนะครับ text edit controller นะครับ ประกาศเป็น final นะครับ เป็น password อ่าไม่ใช่ email controller นะครับ เท่ากับตัวนี้นะครับ การ initiate class นะครับ class แล้วก็ initiate แล้วก็เอาค่าไปใส่ไว้ในตัว email controller นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใส่ parameter ที่เป็นตัว controller ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ controller แล้วก็ email controller นะครับ comma นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมใส่ตัว comment ให้นะครับ อีเมลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ declare variable นะครับ declare variable แต่ที่นี้ก็จะเป็น text edit controller นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ปุ่มนะครับ ปุ่มหลังจากตรงนี้นะครับ เราก็สังเกตดีๆว่าอย่าใส่ผิดในคอลัมน์เนี่ยปิดด้วยคอลัมน์นะครับ เราใส่ปุ่มตรง text field นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ คอมมาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ปุ่ม คอมเมนต์นะครับ เป็น button นะครับ แล้วก็ใส่ปุ่มเป็น raised button นะครับ raised button มาแล้วนะครับ on press ที่ตรงนี้ก็ใส่ bracket นะครับ ค่อยๆใส่กดทีนึงปุ๊บมันจะขึ้นสองตัวแล้วมี null นะครับ ก็ลบ null ออกนะครับ แล้วก็ใส่ bracket ตัวที่เป็นปีกกานะครับ กดทีนึงขึ้นสองตัว แล้วก็ยังไม่ต้อง implement อะไรตอนนี้นะครับ สำคัญคือเราจะใส่แค่ในส่วนของชายนะครับ ชาย ชายก็จะเป็นตัวส่วนที่เป็น text นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวดู ยู ไอ นิดนึงนะครับว่าเราออกแบบยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับเอ่อโทษทีนะครับ ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วเขียนว่า send password ตรงนี้นะครับ email send password ตรงนี้ forgot password นะครับ ตัวอีเมลขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะพิมพ์ตรงนี้ว่า send password นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ดังนั้นนี่ตรงนี้ text button นี้ต้องเป็น color สีน้ำเงินนะครับ color Color dot blue นะ U E นะครับ คอมมานะครับ ตรงนี้ text button เป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ แต่ว่าตัวฟอนต์ยังเป็นสีดำแล้วตรงนี้ก็ยังติดกันนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มตรงนี้แล้วก็ใส่ฟอนต์นะครับ ก็เป็นสไตล์นะครับ text style แล้วก็ color นะครับ color dot white นะครับ ครับ ตอนนี้ได้ color สีฟ้าแล้วนะครับ แต่ตัวนี้เกินมาตัวหนึ่งนะครับ ยังมีอะไรที่ผิดอีกนะครับ ที่ผมอาจจะลืมในส่วนของวงเล็บปิดตรง raised button นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ set button แล้วเราก็อยากจะมี gap นะครับ จริงๆ ครั้งที่แล้วเราใส่ sized box นะครับ แต่วันนี้เราใส่ลองใส่ padding ดูนะครับ ก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ คลิกที่ไฟสีเหลืองนะครับ แล้วก็ padding เนี่ย wrap padding นะครับ มันก็จะมีขอบรอบๆตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราอยากให้ตัว send send password เนี่ยเต็มตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ send password ตรงนี้นะครับ คอลัมน์ ผมไม่แน่ใจนะครับ ลอง main exit main axis size นะครับ พิมพ์ตัวเล็กนะครับ Main axis size เป็น max นะครับ ไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ เมื่อกี้พิมพ์ถูกแล้วนะครับ แต่ว่าคอลัมน์เป็น property นะครับ ไม่ได้ใส่หลัง children นะครับ จะเอา children เกาะลงมานะครับ ตรง main axis size ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูว่ามันเต็มหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ไม่เต็มนะครับ เราจะทำไงให้ตรงนี้เต็มดี main axis size นะครับ เดี๋ยวขอ search อีกทีนะครับ ถ้าหาเจอก็จะเปลี่ยนให้นะครับ ตัวคอลัมน์นะครับ Flutter ผมจะ search keyword ว่า extract full width อย่างนี้นะ โอ้ผมนึกออกแล้วนะครับ ใช้ width เป็น infinity นะครับ อาจจะใช่ ลองดูนะครับ อาจจะมีไอเดียดีดีกว่านี้นะครับ ไอเดียผมก็คือใส่คอนเทนเนอร์เข้าไปใช้ความกว้างเป็น infinity นะครับ ตรงนี้ช้านะครับ เดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันนะครับ ก็คือใส่ตัวคอนเทนเนอร์เข้าไป แล้วก็ใส่ความกว้างเป็น Infinity นะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีไอเดียดีกว่าผมนะครับ คอนเทนเนอร์นะครับ อันนี้ก็ใส่คอนเทนเนอร์ ใส่โลโก้ full ใส่คำว่า full Column ดูนะครับ คอลัมน์มีไหม ไม่มีนะครับ เดี๋ยวใส่วิธีผมเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็ตรง send password นะครับ send password ตรงนี้เป็น padding แล้วนะครับ เราสามารถที่จะใส่ wrap คลิกตรงนี้นะครับ with container นะครับ ตรงนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย ผมใส่ตรงนี้น่าจะได้นะครับ เท่ากับ dou double นะครับ dot infinity คือกว้างที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ แล้วก็ โอเค ตัว send button มาแล้วนะครับ คราวนี้ตรงนี้มันสูงไปใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราปรับด้วย sized box นะครับ วันนี้เรามาปรับด้วยตัว padding ดีกว่านะครับ ตัว text field เราปรับด้วยตัว padding นะครับ padding แต่ว่า padding เนี่ยเราจะใช้แค่ only นะครับตรงนี้ padding มาสวยแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องการด้านบนเนี่ยมากกว่าด้านข้างด้านซ้ายด้านขวานะครับ เราจะใช้ only นะครับ เราใส่เป็นทีละอันนะครับ top เป็น หนึ่งร้อย นะครับ bottom bottom อาจจะมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีจาก left แล้วกันนะแปดแล้วก็ right แปดครับ ตรงนี้ลองดูนะครับ top หนึ่งร้อยเนี่ยมันต้องลงมานะครับ แล้วตรงนี้ก็แปด ตรงนี้ก็แปดนะครับ ส่วนตรงนี้ผมเป็นศูนย์ เพราะว่าตรงนี้อาจจะมีขอบอยู่แล้วนะครับ นี่มามาเยอะเกินไปนะครับ แต่ว่าตรงถ้าเยอะอย่างนี้ตรงนี้ต้องกว้างนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอา bottom ด้วยนะครับ แล้วตรงนี้ลดลดลงนะครับ เหลือสักหกสิบ bottom นะครับ ไม่ใช่ button but T O M นะครับ สักสิบ สิบหกก็ได้ครับ ลองดูนะครับ ครับผม ตรงนี้เราก็จะมีในส่วนของปุ่มนะครับ send password แล้วเราจะมา implement ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้เผื่อ implement ในอนาคตนะครับ implement นะครับ ครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ back กลับไปหน้าก่อนหน้าได้นะครับ login อันนี้ back ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็น material ยังไม่ได้ implement app bar นะครับ แต่ว่าเราตั้งใจให้เป็นอย่างนี้นะครับ พอกดตัว forget password ตรงนี้นะครับ มันก็จะไปหน้าหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราต้อง implement ทีเดียวนะครับ เพราะว่าโค้ดตัว อี พี สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ย มันมันต้องเพื่อให้ลิงก์ไปเนี่ย มันต้องไปที่หน้า login แล้วกด ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวโค้ด เดี๋ยวคนที่เขียนโค้ดต่อจะงงนะครับใน อี พี สองสองสอง นะครับ ดังนั้นยังไม่ implement ให้นะครับ แต่จริงๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ก็ อี พี สองสองหนึ่ง เนี่ย เราสามารถ implement code ในส่วนของ login นะครับ ในส่วนของ login เดี๋ยวผมเลื่อนไปนะครับ ปุ่ม login ตรงนี้นะครับ เราสามารถ implement code ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อใส่บอกว่าให้ redirect จริงๆ เราต้อง implement ตัว logic ก่อนนะครับ ถ้า login ผ่านเนี่ย ก็ให้ redirect ไปที่หน้า home นะครับ แต่ในส่วนของตัว forgot password เนี่ย คลิกเคลียร์นะครับ เคลียร์ตรงนี้เราก็ implement ตรงนี้นะครับ ว่าถ้ากดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ก็ให้ redirect ไปที่หน้า forgot password นะครับ redirect เนี่ยเราอาจจะ copy ตัวโค้ดมาจากตัว main ได้นะครับ redirect ก็จะยาวนิดนึงนะครับ ก็สามารถใช้ pop ใช้ push นะครับ navigate push ยาวๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหน้าของ อี พี สองสองสอง นะครับ จริงๆ ก๊อปโค้ดนี้มาได้เลยนะครับ ก๊อปโค้ดนี้มาได้เลยนะครับ มาแปะไว้ที่ตัว สองสองหนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ ก็ในส่วนของ อี พี นี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าตัว ยู ไอ ค่อนข้างง่ายนะครับ แค่ forgot password มีแค่อีเมล แล้วก็ send password นะครับ ครับผมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ